จินตนิยาย อิงหลักธรรมทางพุทธศาสนา แทรกชีวประวัติพระอานนท์และพระพุทธอนุชา เชิงผาหิมพานต์โดยสุชีพ ปุญญานุภาพ
ตอนที่ 15 ปราสาทของใคร ดูก่อนราชกุมารทั้งหลายในเวลาเย็นเรากลับมามิได้พบเศรษฐีตกยากผู้นั้นสอบถามได้ความว่าขอออกไปข้างนอกและจะกลับมาเวลาค่ำ พอพลับค่ำเศรษฐีก็กลับมา และแจ้งให้เราทราบว่าจะขอที่พักอาศัยเฉพาะในเวลากลางคืน ส่วนเวลากลางวันจะออกไปขออาหารเขาบริโภค ต่อเมื่อขอไม่ได้จึงจะขอพึ่งอาศัยของเราตลอดวันเวลาที่ล่วงไปเศรษฐีได้เพียรพยายามไปพบผู้ที่รู้จักมักคุ้นเพื่อขอพึ่งที่อยู่และอาหารแต่ส่วนใหญ่เจ้าของบ้านเหล่านั้นก็ไม่ยอมให้พบทั้งที่ในสมัยก่อนต่างก็พากันเอาอกเอาใจไปมาหาสู่แสดงตนสนิทสนมประหนึ่งญาติบางรายยอมให้พบและยินดีให้อาหารแต่พูดบ่ายเบี่ยงในเรื่องให้ที่อยู่อาศัยจึงเป็นอันว่าเศรษฐียังไม่พบผู้ให้ความอุปการะซึ่งชอบพอ คุ้นเคยกันเลย เราเป็นคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเศรษฐีจึงไม่เต็มใจจะรับความช่วยเหลือทั้งที่เราชี้แจงว่าเรายินดีอุปการะโดยมิได้คำนึงถึงเรื่องความคุ้นเคยในอดีต เศรษฐีแสดงความตั้งใจจะออกไปในสถานที่ต่างๆอีกมากแห่งเพื่อขอความอุปการะจากบุคคลที่ชอบพอกันต่อไปเมื่อเห็นเศรษฐีแสดงเจตนาที่มั่นคงที่จะออกนอกบ้านเพื่อความประสงค์ดังกล่าว จึงได้แต่บอกอนุญาตไว้ว่า เรายินดีให้ที่พักให้อาหารแม้เศรษฐีจะปฏิเสธเรื่องอาหารประจำ เราก็ขออนุญาตไว้ว่าวันใดก็ตามเศรษฐีรู้สึกไม่สบายหรือไม่อยากออกไปข้างนอกคนของเราก็จะจัดอาหารมาให้โดยไม่ต้องรอให้เศรษฐีร้องขอ แต่เรายังมีความข้องใจอย่างมากข้อหนึ่งก็คือ คนที่เคยเป็นเศรษฐีมีชื่อเสียงเกียรติยศ เหตุไฉนจึงออกขอทานโดยไม่มีความกระดากลังเลใจเมื่อมีผู้ช่วยให้อาหารและที่พักแล้วก็ชอบที่จะรับไว้ทันที โดยไม่ต้องตั้งเงื่อนไขอะไรต่อไปอีกเราจึงเลียบเคียงถามข้อความที่เราสงสัยนั้นเศรษฐีตอบว่าการที่ท่านไม่ลังเลและกระดากอายก็เพื่อจะศึกษาดูน้ำใจคนที่เคยเอาอกเอาใจหรือแสดงความเคารพนบนอบในสมัยที่ท่านเจริญรุ่งเรืองว่าจะยังมีน้ำใจเช่นนั้นเสมอต้นเสมอปลายหรือไม่ ส่วนใหญ่ก็พบแต่คนที่หมางเมิน แต่คนในกรุงไพศาลียังมีอีกมากนักฉะนั้นก็จะออกเที่ยวเสาะแสวงผู้ที่มีเมตตากรุณาอีกต่อไป เรากล่าวกับเศรษฐีว่าความจริงชาวไพศาลีนั้นมิใช่ จะเป็นคนใจจืดใจดำไปทั้งหมด แต่บางคนที่ปฏิเสธไม่อุปการะเศรษฐีก็อาจจะเนื่องมาจากเหตุผลหลายประการเช่นเกรงว่าจะอุปการะไม่ได้ดีเพราะเศรษฐีเคยมีความเป็นอยู่สูงมาแล้ว เขาจะอุปการะอย่างธรรมดาก็ดูกระไรอยู่หรือบางคนอยากอุปการะแต่ที่อยู่อาศัยคับแคบไม่ค่อยพอแม้แต่จะอยู่กันเองหรือบางคนก็มีรายได้ไม่พอจะมาอุปการะเศรษฐีเรื่องอาหารแต่การให้อาหารเป็นครั้งคราวก็พอจะทำได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเศรษฐียังยืนยันเจตนาเดิมที่จะขอพึ่งเพียงที่อยู่อาศัยแต่เรื่องอาหารจะไปขอเขาภายนอกเราก็ไม่ขัดข้องและก็บอกซ้ำถึงการที่ทางเราจะจัดอาหารให้ ถ้าวันใดออกไปไม่ได้หรือไม่อยากออกไปขออาหารที่อื่น ในที่ประชุมหลายแห่งมีคนพบปะไต่ถามถึงเรื่องเศรษฐีบางคนว่าดีแล้วที่ช่วยอุปการะไว้ในยามยากแต่บางคนก็เตือนด้วยความหวังดีเวลาเศรษฐีมั่งคั่งก็ไม่เห็นเอื้อเฟื้ออุปการะใครครั้นเวลายากจนตกยาก จะมาทำตัวเป็นภาระให้เราต้องแบกหามทั้งที่ไม่รู้จักมักคุ้นกันมาก่อนดูก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยให้เป็นเครื่องผูกพันตัวเอง เราก็ได้แต่ชี้แจงว่าเศรษฐีเป็นคนดีที่ไม่ขออะไรเรามากนอกจากที่พักอาศัยแม้เราจะอนุญาตเรื่องอาหารก็ยังไม่ยอมรับว่าจะอาศัยอาหารของเราเป็นประจำ ครั้นนั้นมีข่าวเล่าลือว่ามีปราสาทก่ออิฐถือปูนหลังหนึ่งกำลังสร้างในเนื้อที่กว้างขวางในกรุงไพศาลี นายช่าง ที่ก่อสร้างไม่ใช่ชาวกรุงไพศาลีแต่เดินทางมาจากแคว้นโกศล เขาโครงที่ก่อสร้างนั้นดูมุ่งหมายจะลบล้างแบบก่อสร้างทุกแบบในกรุงไพศาลีทีเดียว เพราะเหตุที่คนงานก่อสร้างแม้จะเป็นชาวไพศาลี แต่นายช่างผู้ควบคุมสั่งการเป็นชาวสาวัตถีราชธานีแห่งแคว้นโกศล ผู้อยากรู้ทั้งหลายจึงไม่สามารถทราบได้ว่าใครเป็นเจ้าของ และใครจะอยู่เมื่อสร้างเสร็จแล้ว มีมิตรสหายหลายคนมาชวนให้เราไปดูปราสาทนั้น ซึ่งมิใช่งามเฉพาะตัวปราสาทแต่มีการตกแต่งบริเวณอย่างปราณีตบรรจงยิ่ง เราเสียไม่ได้ก็ไปดูกับเขาบ้างเพื่อมิให้ผู้ชวนเสียน้ำใจ แต่เราก็กล่าวกะผู้ชักชวนเป็นการแสดงความคิดเห็นไว้ล่วงหน้าว่าจะมีประโยชน์อะไรด้วยการไปหลงไหลชื่นชมกับทรัพย์สมบัติของผู้อื่น เพราะแม้จะงามเลิศลอยล้ำฟ้า ก็สู้กระท่อมมุงด้วยใบไม้ซึ่งเป็นของเราไม่ได้สมบัติของผู้อื่นผู้อื่นเขาก็ครอบครองเราจะไปทำอะไรได้ที่เรายอมไปดูด้วยมิใช่เพื่อไปกระหยิ่มยินดี แต่จะไปดูแบบแผนการก่อสร้างซึ่งเล่าลือกันนักหนาว่า งามลบล้ำปราสาทราชมณเฑียรของเจ้าลิชวีทั้งหลาย พวกท่านอาจไม่ทราบชัดเจนถึงอัธยาศัยชาวไพศาลีอยู่ข้อหนึ่งคือความนิยมชื่นชมในสิ่งที่สวยงาม บางคนแม้ท้องจะยังพร่องไม่เต็มบริบูรณ์นักแต่ก็จะไม่ยอมให้ความสวยงามบกพร่องเป็นอันขาดการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยการใช้เครื่องนุ่งห่มมีการประกวดแข่งขันกันอย่างเกือบจะกล่าวได้ว่าหน้าตาของคนนั้นมิได้อยู่ที่หน้าตาจริงๆแต่ไปอยู่ที่อาคารบ้านเรือนงดงาม เครื่องอาภรณ์งดงามจนกระทั่งมีบางคนแซงพูดล้อชาวไพศาลีว่าเป็นผู้ต้องการความอิ่มตามากกว่าความอิ่มท้อง ดูก่อนราชกุมารทั้งหลายแม้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เคยตรัสชมชาวไพศาลีว่าแต่งตัวงดงามในเมื่อประทับอยู่ท่ามกลางภิกษุทั้งหลายในสมัยหนึ่งตามความเข้าใจของเราพระองค์คงชี้ให้เห็นถึงความเป็นระเบียบทางกายหรือความเป็นระเบียบภายนอกเพื่อจูงเข้าหาความเป็นระเบียบภายในจิตใจ เพราะพระองค์ย่อมปรารภทุกสิ่งที่ประสบพบเห็นให้กลายเป็นสิ่งที่สอนคนได้ทุกอย่าง เมื่อเราเดินไปถึงสถานที่ก่อสร้างซึ่งเลื่องลือกันนั้นเราก็ต้องยืนตะลึงไปชั่วครู่แทบไม่เชื่อตาตนเองว่ามนุษย์เราจะมีความคิดอ่านออกแบบก่อสร้างได้อย่างวิจิตรตระการตาถึงเพียงนี้ บริเวณปราสาทโดยรอบมีการแบ่งเป็นทางเดินเป็นสนามหญ้า เป็นที่ปลูกไม้ดอกซึ่งกำลังมีช่อดอกงดงาม บางแห่งมีการปลูกไม้ผลและไม้ที่เป็นประโยชน์ทางให้ร่มเงา ใครที่มีทุกข์เดินเข้าไปบริเวณนั้นคงลืมความทุกข์ไปได้ชั่วคราวเป็นแน่ ตัวปราสาทเล่าแม้ร่างร้านยังคงปรากฏอยู่ เพราะการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จก็มีความงามยังบอกไม่ถูกช่างเหมาะสมกลมกลืนกับบริเวณอย่างหาที่ติมิได้ อย่างนี้นี่เล่ามิตรสหายเราจึงพากันนิยมชื่นชม ด้วยตนเองไม่พอต้องไปชักชวนให้เรามาร่วมตื่นเต้นในความงามนี้ด้วย เพียงเสาประทีปโดยรอบปราสาทนั้นก็น่าจะ100 กว่าต้นเสาแต่ละต้นก็มีแบบอย่างซึ่งผิดไปกว่าที่เคยเห็นในแคว้นวัดซีมีความปราณีตพิสดารคล้ายจะเย้ยช่างชาวไผ่สาลีว่ายังไม่ต้องดูปราสาทก่อนเพียงฝีมือช่างทำเสาประทีปเท่านั้นก็น่าจะทำให้ตื่นตะลึงในฝีมือไปแล้ว สหายเราผู้นำไปชมรู้มากออกไปด้วยว่า เครื่องประกอบบางอย่าง ทำสำเร็จรูปมาจากแคว้นโกศล บางอย่างก็ใช้ช่างฝีมือซึ่งเดินทางร่วมมากับหัวหน้าใหญ่จัดทำขึ้นในไผ่สาลีนี่เอง ขณะนั้นความคิดแวบหนึ่งก็ปรากฏแก่เรา ในความคิดที่ปรารภถ้อยคำของท่านอาจารย์วิศวามิตรที่เคยทำนายไว้ว่าเราจะต้องเป็นอาจารย์ใหญ่สืบแทนท่านซึ่งเราเองไม่เห็นมีทางเป็นไปได้แต่ความคิดขณะนั้นก็เกิดขึ้นมาถ้าเป็นไปได้จริงตามคำทำนายเราจะเชื้อเชิญช่างฝีมือทุกสาขาไปร่วมงาน สั่งสอนอบรมกุลบุตรด้วย จะทำให้เป็นการปิดกั้นคำพูดของคนบางคนที่กล่าวว่าไปเรียนวิชาสาขาอะไรในสำนักวิศวามิตรแล้วไม่มีครูสั่งสอนต้องเดินทางกลับด้วยความคาดผิดว่ามีสอนครบทุกวิชา ดูก่อนราชกุมารทั้งหลายเรากลับสู่ที่อยู่ของเราด้วยความคิดวุ่นวายหลายอย่างโดยมากเป็นไปได้ในทำนองอยากให้มีการสั่งสอนอบรมเพื่อมีผู้รู้ผู้ชำนาญมากๆว่าจะทำอย่างไรดีแต่ความคิดทะเยอทะยานที่จะได้มีหรือครอบครองปราสาทเห็นปานนั้นบ้างมิได้เกิดขึ้นแก่เราเลยเพราะได้รับการอบรมจากสำนักวิศวามิตรให้คอยชี้หน้าเจ้าความทะเยอทะยานอยู่เสมอจนบ่อยครั้งเข้ามันชักจะอายหน้าไม่ค่อยมาปรากฏให้ชี้บ่อยๆเหมือนเมื่อมาศึกษาในตอนแรกๆระหว่างเวลาดังกล่าวนั้นดูเหมือนว่าใครไม่ได้พูดถึงปราสาทหลังใหญ่และใหม่อันพิสดารนั้นแล้วก็ทำท่าว่าจะเป็นคนล้าสมัยไปมากทีเดียวความสนใจของชาวไผ่สาลีจึงไปอยู่ที่ปราสาทอันตระหง่านงามหลังนั้นเป็นพิเศษที่ว่าพิเศษไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้สั่งสร้างหรือใครเป็นเจ้าของมีผู้คนพยายามไปซักถามก็ได้คำตอบจากคนงานว่าไม่ทราบถ้าอยากรู้ขอให้ไปถามนายช่างผู้ควบคุม ครั้นไปถามนายช่างก็ได้รับคำตอบอีกว่าขณะนี้ผู้สร้างยังไม่ต้องการจะบอกขอให้อดใจไว้ทราบเวลาที่มีการฉลองปราสาทนั้นดีกว่าการตอบอย่างซัดกันไปซัดกันมาอย่างนี้ยิ่งทำให้คนสนใจเป็นทวีคูณจึงมีการเล่าลือต่างๆว่าเป็นของคนนั้นคนนี้ไม่แน่นอนลงได้ มีเรื่องน่าขันยิ่งกว่านั้นก็คือวันหนึ่งพี่ชายคนใหญ่ของเราแวะมาเยี่ยมที่บ้านแล้วเล่าให้ฟังว่าที่ลิชวีสภาซึ่งพี่ชายของเรามีหน้าที่ ร่วมประชุมอยู่ด้วยนั้นมีการไต่ถามกันถึงปราสาทนั้นว่า ใครเป็นเจ้าของแต่ไม่มีใครตอบได้ ถึงกับมีการเรียกราชบุรุษผู้สืบราชการลับที่เป็นหัวหน้าให้ไปชี้แจงก็ชี้แจงไม่ได้ว่าเป็นปราสาทของใครเจ้าลิชวีพระองค์หนึ่งถึงกับตัดขึ้นด้วยความไม่พอใจว่า เพียงเรื่องเท่านี้ยังไม่รู้ถ้าเป็นเรื่องราชการบ้านเมืองจะรู้ได้อย่างไรหัวหน้าผู้สืบราชการลับก็ได้โต้ตอบว่าผู้เกี่ยวข้องในการก่อสร้างไม่ยอมพูดบอกใครๆเลยแล้วเราก็ไม่มีพระราชกำหนดกฎหมายที่จะเอาผิดแก่ผู้ไม่ยอมบอกเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น เรื่องของปราสาทหลังนั้น จึงเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดที่ทำให้ใครต่อใครต้องเดือดร้อนวุ่นวายเพียงเพื่อจะรู้ว่า ใครเป็นเจ้าของด้วยประการฉะนี้ ต่อมาเมื่อการก่อสร้างปราสาทนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการประกาศอนุญาตให้มหาชนเข้าชมได้ตลอดเวลา7วัน แล้วจะปิด7วันเพื่อเตรียมการฉลอง ผู้ประกาศนั้นไม่ใช่คนภายในปราสาท แต่เป็นชาวบ้านทั่วๆไปที่ไปดูปราสาทนั่นเองได้ข่าวมาจากช่างอีกต่อหนึ่ง นายประตูและผู้รับใช้ประจำปราสาทต้องทำงานอย่างหนักในการควบคุมให้ผู้ชมต้องล้างเท้าเช็ดเท้าก่อนจึงเข้าบริเวณปราสาทได้ ผู้คนก็หลั่งไหลไปชมวันแล้ววันเล่า ในราตรีมีการตามประทีปโคมไฟอย่างงดงามเป็นพิเศษผู้ใดไปดูเวลากลางวันแล้วได้ข่าวว่ามีการประดับโคมไฟงดงามในราตรีก็พากันไปดูซ้ำอีกแต่ในราตรีจะดูได้เพียง นอกบริเวณไม่อนุญาตให้ใครเข้าบริเวณภายใน แม้จะได้ดูเพียงเขตภายนอกแต่เนื่องจากประทีปโคมไฟซึ่งจัดไว้อย่างสวยงามเป็นพิเศษนั้นไม่เคยปรากฏอย่างนี้มาก่อน ผู้คนก็พากันมาชมอย่างแออัดทำให้เกิดการเดินทางไปมา ในถนนหน้าปราสาท พลอยติดขัดไปด้วยแต่จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าปราสาทนั้นเป็นของใครครั้นครบกำหนด7 วันแล้วก็ได้มีการปิดประตูบริเวณปราสาทเพื่อประดับประดาส่วนประกอบภายนอกให้ยิ่งขึ้นไปกว่าเมื่อเปิดให้มหาชนชมครั้งที่แล้วมา ครั้นแล้วก็มีกลุ่มคนหลายสิบกลุ่มแต่งกายงดงามมีระเบียบได้รับจ้างจากผู้รับคำสั่งจากผู้อื่นอีกต่อหนึ่งให้เที่ยวเชิญกษัตริย์ลิชวีเศรษฐีและพ่อค้ามหาอำมาตย์ผู้มีชื่อเสียงทั้งหลายเนื่องในงานฉลองปราสาท ในการเชิญนั้นผู้ที่ได้รับจ้างไปเชิญก็ตอบไม่ถูกว่าใครเป็นผู้เชิญเป็นแต่อ้างว่าได้รับใช้มาอีกต่อหนึ่งเจ้าของปราสาทจะปรากฏตัวในวันฉลอง และเพื่อเป็นเครื่องหมายว่าผู้มาเชิญมิได้มาเชิญเองตามชอบใจ ผู้รับเชิญจึงได้รับใบลานจารึกข้อความเชิญอันหุ้มกรอบด้วยทองคำอย่างงดงามด้วย การเชิญอย่างลึกลับพิสดารนี้ยิ่งทำให้โจทย์ขานกันโกลาหลยิ่งขึ้น ทุกคนอยากเห็นหน้าอยากรู้จักเจ้าของปราสาท และพากันเร่งให้ถึงวันนั้นเร็วๆเพื่อที่จะได้คลายความสงสัยกันเสียที กลุ่มคนผู้ส่งคำเชิญได้กำชับผู้รับเชิญให้ไปได้ไม่เกิน2 คน โดยอ้างเหตุผลว่าสถานที่แม้จะกว้างขวางแต่เกรงว่าผู้รับเชิญจะมามากจนอึดอัด จึงต้องจำกัดจำนวนผู้จะมาจากบ้านหนึ่งไม่เกิน2 คนดังกล่าวแล้ว แต่ใครจะไปด้วยหรือไม่ไปให้เป็นเรื่องของเจ้าของบ้านที่รับคำเชิญเป็นผู้ตัดสินเอง ประมาณว่าผู้ได้รับคำเชิญมีไม่น้อยกว่า1,000 ราย และถ้ากะอย่างธรรมดาถ้าไปครบหมดก็จะมีผู้ไปงานฉลองนี้ถึง 2,000 คน เราเองก็ได้รับเชิญท่านบิดาของเราและพี่ชายของเราก็ได้รับเชิญยิ่งไปกว่านั้นเศรษฐีผู้ตกยากยังคงอาศัยพักผ่อนนอนหลับในเรือนหลังน้อยที่เราจัดให้ก็ได้รับเชิญเช่นเดียวกันเศรษฐีก็มีสิทธิ์นำคนไปด้วยอีกหนึ่งคนจึงชวนสังกิตผู้ใกล้ชิดของเราร่วมไปด้วย เราเชื่อว่าทุกคนที่ได้รับเชิญอยากจะไปด้วยความต้องการอยากรู้ว่าใครเป็นผู้ชอบทำอะไรแปลกๆอย่างนี้มากกว่าเพราะเรื่องเช่นนี้เป็นครั้งแรกในกรุงไผ่สาลี ครั้นถึงเวลาบ่ายแดดอ่อนของวันงานผู้ได้รับเชิญซึ่งส่วนมากเป็นคนสำคัญของแคว้นวัชชีก็แต่งกายงดงามขึ้นสู่ยานเทียมด้วยม้าหลากสีมุ่งตรงไปสู่ปราสาทนั้นมีมหาชนยืนดูอยู่สองข้างทางแน่นขนาดเพื่อดูแขกที่ไปในงานแต่งกายอย่างประณีตใบลานกรอบทองทำให้ผู้รับเชิญเห็นว่าเจ้าของปราสาททำงานครั้งนี้อย่างใหญ่โตจริงๆน่าจะต้องเป็นบุคคลที่มีความสำคัญและมั่งมีมากจึงทำเช่นนั้นได้ ด้วยเหตุนี้การแต่งกายไปในงานจะทำอย่างธรรมดาก็น่าเกลียดจึงพากันแต่งกายงดงามแบบที่แต่งในวันนักขัตฤกษ์เราได้ทราบมาภายหลังว่า บางบ้านได้รับคำเชิญใบลานเดียวซึ่งจะไปได้เพียง2 คนแต่บ้านหลังนั้นเป็นครอบครัวใหญ่มีบุตรธิดามากต่างก็แย่งกันจะไปให้ได้บ้างถึงกับกราบไหว้วิงวอนมารดาบิดาให้งดไปขอให้ตนไปแทนเพราะมารดาบิดาสูงอายุแล้วไปในงานคนมากๆจะดีอะไร บางบ้านมารดาบิดาก็ยินยอมแต่บางบ้านมารดาบิดาก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันจึงเกิดการโต้เถียงถึงกับบางแห่งร้องไห้ตัดพ้อต่อว่ากันด้วยเรื่องไปงานนี้ก็มี ด้วยเหตุนี้ท่านทั้งหลายก็คงนึกเห็นได้เองว่าการไปในงานฉลองปราสาทลึกลับนั้นจะใหญ่โตโกลาหลสักเพียงไร